เป็นคนอารมณ์ดีผู้ชายชอบจีบเยอะ ทั้งโรงเรียนทั้งชั้นมี 75 คนก็ชอบเราไปแล้ว 73 แป๊บหนึ่งนะส่งบีบีแป๊บ ถึงแล้ว คิดถึง จุ๊บจุ๊บจุบุจุบุฮ่า อยู่ที่นี่ก็ร่าเริงดีเพื่อนๆก็เยอะ แต่จะคบใครต้องเลือกนะ จะคบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ เราต้องเลือกเพื่อนที่ขี้เหร่กว่าเรา และเราจะดูสวยที่สุดในกลุ่ม <laughs> คุณแม่คุณพ่อไม่ได้หนักใจนะมาเรียนที่นี่ คุณพ่อคุณแม่ไว้ใจ ถามว่าเรียนเก่งไหมหือ คุณแม่บอกว่าไม่ต้องตั้งใจเรียนให้เรียนดีขนาดนั้นก็ได้ เอาแค่จบ ไม่ต้องคิดว่าต้องทำงาน หาผัวรวยให้เขาเลี้ยง มีผู้ชายแอบชอบส่งจดหมายมา เดี๋ยวลองอ่านแป๊บนึงนะ ใครนะ
ยิ้มก่อนอ่าน ตาหวานก่อนเปิด ยิ้มเสียเถิด แล้วไปเกิดใหม่